สวัสดีค่ะทุกท่านเกิดอะไรขึ้นกับคู่สกุลเงิน EU นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ปรับตัวลงมานะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวเช้าของ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 29 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 เมื่อเช้านี้นะคะ ก็มีข่าวออกมาว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะประกาศการล็อกดาวน์ประเทศนะคะ ก็เลยทำให้เป็น เรื่องในการกดดันสกุลเงิน EU นะคะ คือนายอิมานูเอล มาครองเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าจะประชุมวันนี้นะ แล้วก็น่าจะเริ่มล็อกดาวน์ในวันพรุ่งนี้ ล็อกดาวน์ประเทศนี้หมายถึงว่าปิดประเทศไปเลยนะคะ ประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าโรงเรียนหรือว่าสถานที่สาธารณะนะคะ ก็ยังเปิดให้ใช้บริการอยู่ แต่พวกร้านอาหารบาร์อะไรเนี่ยปิดไปเลย คือก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสเนี่ยเขามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอันดับแรกที่เขาประกาศก็คือประกาศมาตรการฉุกเฉินก่อน ทีนี้เริ่มคุมไม่ไหวเขาก็ประกาศเคอร์ฟิว ถ้าใครตามข่าวได้ มิวเคยอ่านข่าวนะคะว่าฝรั่งเศสประกาศเคอร์ฟิวตอน 5 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เริ่มคุมไม่อยู่แล้ว ก็เลยจะประกาศ ล็อกดาวน์ประเทศเลยนะคะ ก็ข่าวนี้ก็กดดันสกุลเงิน EU มากๆเลยค่ะ คือล่าสุดเนี่ยเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรายวันก็สูงถึง 50,000 รายนะคะ ก็ถือว่ามันสูงมากๆที่ฝรั่งเศสเขาก็เลยต้องพิจารณาที่จะล็อกดาวน์จริงๆ ล็อกดาวน์ประเทศนะคะ เป็น national lockdown เลย อันนี้คุณหมอเขาก็ออกมาเตือนด้วยนะคะ ถ้าล็อกจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นตามที่วิเคราะห์นะคะ ก็คือ ในเว็บไซต์ FX Street เนี่ยเขาก็มีวิเคราะห์แนวรับข้างล่างด้วยว่าอาจจะ ลงไปถึงข้างล่างนะคะสำหรับรายละเอียดการวิเคราะห์เดี๋ยวให้คุณหนุนมาพูดอีกทีเนาะแล้วก็อัปเดตข่าวโควิดนะคะ ที่ฝรั่งเศสบอกว่าจะล็อกดาวน์เนี่ยคือตัวเลขรวมของเขาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,200,000 กว่ารายแล้วนะคะ ที่ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะ ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ที่ 35,000 ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่เขาจะประกาศล็อกดาวน์นะคะ แต่อันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอยู่ อันดับ2ก็อินเดียนะคะ 3ก็บราซิล แต่ที่ฝรั่งเศสที่สูงๆเนี่ยจะเป็นที่ฝั่งยุโรปที่สูงๆจะเป็นที่ฝรั่งเศสกับสเปนนะคะ ตัวเลขก็หลักล้านทั้งคู่เลย ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ ใครเทรดสกุลเงิน EU อยู่ก็ตามข่าวนี้ด้วยนะ ถ้าเขาล็อกดาวน์จริงๆเนี่ยสกุลเงิน EU ก็น่าจะปรับตัวลงไปได้อีกนะคะ อันนี้เป็นข่าวโคโรนาไวรัสจากฝั่ง อเมริกานะคะ ที่ชิคาโกตอนนี้ก็อนุญาตให้ทานอาหารในร้านได้แล้วนะคะ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยเขาไปเหมือน น่าจะปราศัยเนาะบ้านเราน่าจะเรียกว่าปราศัยที่รัฐมิชิแกนก็เลย ทาง องค์การเกี่ยวกับสุขภาพที่อเมริกาเนี่ยก็ออกมาเตือนว่ามันดูไม่ปลอดภัยนะคะ ก็โดยรวมก็อเมริกายังเป็นที่1อยู่เนาะข่าวตัวเลขโดยเฉลี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมนะคะ 60,000 กว่าราย อันนี้เฉลี่ยย้อนหลัง 7 วันนะคะ ก็ทำ all time high ตลอดช่วงนี้ แล้วก็มีข่าวจากบริษัทไฟเซอร์นะคะ บอกว่าการทดลองวัคซีนเนี่ยอาจจะต้อง ใกล้สำเร็จแล้ว แล้วก็ 5 state ของอเมริกาเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างสูงเลยแหละ แล้วก็ Novavax อันนี้ก็เป็นบริษัทวัคซีนเหมือนกัน ก็บอกว่าการทดลองวัคซีนเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนหรือชะลอการทดลองไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วฝั่ง EU เนี่ยเขาก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเหมือนกันว่าวัคซีนเนี่ยที่จะมาในปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่พอใช้เนาะมันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรแค่ออกมาพูดว่าอาจจะไม่พอใช้แต่ว่าก็กดดันสกุลเงิน EU ต่อไปจากข่าวที่ฝรั่งเศสจะประกาศปิดเมืองด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าพอไม่พอเนี่ยเราต้องอาจดูว่าเขาอาจจะมีการขยายการผลิตเพิ่มเติมหรือไปดีลอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คือข่าวเนี้ยกับข่าวฝรั่งเศสล็อกดาวน์เนี่ยกดดันสกุลเงิน EU มากๆส่วนฝั่งเอเชียบ้านเราญี่ปุ่นนะคะ ฝั่งญี่ปุ่นเขาก็ออกไฟเขียวกฎหมายอัดฉีดงบซื้อวัคซีนโควิดฉีดให้ประชาชนทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะ ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาจัดสรรงบประมาณอยู่ที่ 6.714 แสนล้านเยนนะคะ เพื่อจะหาวัคซีน ตอนนี้เขาตกลงกับแอสตราเซเนกาแล้วก็ไฟเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อ 120 ล้านโดสของแต่ละบริษัทนะคะ ถ้ามีข่าวว่า ทำสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะซื้อและกำลังตกลงเพิ่มเติมกับบริษัทโมเดอร์นาด้วยนะคะ ที่โมเดอร์นานี่ก็จะซื้ออีกประมาณ 40 ล้านโดสนะคะ ก็เขารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดสรรให้วัคซีนโควิดฟรีกับประชาชนนะคะ โดยอาจจะเป็นวัคซีนที่ มีประสิทธิภาพที่ไม่สูงมาก แต่ว่าให้ประชาชนตัดสินใจว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดนะคะก็เป็นทางเลือกให้ประชาชนด้วย แล้วก็อันนี้เป็นข่าวเลือกตั้งของฝั่งอเมริกานะคะ สรุปสั้นๆก็คือที่นิวยอร์กตอนนี้ก็มีประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากว่า 3.2% แล้วนะคะ ก็ปีนี้ผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าของฝั่งอเมริกาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ คาดว่าอาจจะสูงถึง 150 ล้านคนนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยเลือกตั้งอย่างเป็นทางการคือวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอยู่ที่ประมาณ 257 ล้านรายนะคะ ตอนนี้ก็คาดออกมาแล้ว58 ล้าน แล้วก็คาดว่าน่าจะออกมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าสูงถึง 150 ล้านนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตการเลือกตั้งฝั่งอเมริกาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าว ตามตารางนะคะ อันเดี๋ยวขอรายงานข่าวเมื่อวานก่อน เมื่อวานเนี่ยมีประกาศยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ก็ตัวเลขอยู่ที่ 0.8% สูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ แต่ว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เมื่อวานสกุลเงินดอลลาร์ก็ปรับตัวขึ้นนิดนึง <laughs> นะคะ แล้วก็มีคำสั่งซื้อสินค้าคงทน durable good order นะคะ ตัวนี้ก็สูงกว่าที่คาดการณ์ไว้มากเลยค่ะ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ 1.9% นะคะ แล้วก็สูง กว่าครั้งก่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน แล้วก็มีรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB นะคะ ตัวเลขออกมานะคะ ก็อยู่ที่แค่ 100.9 นะคะ ซึ่ง เหมือนผู้บริโภคจะไม่เชื่อมั่นแล้วนะคะ ก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขก่อนหน้านะคะสำหรับวันนี้ เมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้ามีประกาศจากฝั่ง ออสเตรเลียตอน 7:30 นนะคะ เป็นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI นะคะ ตัวเลขออกมาดีเลยค่ะ อยู่ที่ 1.6% นะคะ สูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ แล้วก็สูงกว่าครั้งก่อนด้วยนะคะ CPI เฉลี่ยปรับแต่งค่าก็ออกมาดีด้วยนะคะ แต่วันนี้มาร์กเวลาไว้เลยนะคะ ตอน 3 ทุ่ม ฝั่งแคนาดาเนี่ยจะมีคำแถลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงิน การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนด้วยตอน 4 ทุ่มนะคะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มใครเทรดสกุลเงิน แคนาดาเนี่ยมาร์กเวลาไว้เลยนะคะ จะมีแถลงจาก ธนาคารแคนาดานะคะ คาดว่านะคะน่าจะคงดอกเบี้ยที่เท่าเดิมนะ แล้วก็นโยบายหลักๆเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าแคนาดาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิด แต่ว่ายังไม่ได้สูง แล้วก็น่าเป็นห่วงเท่ากับทางยุโรปหรืออเมริกานะคะ เศรษฐกิจก็ถือว่าเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อลดลงก็มีการเปิดเมืองมีการค้าขายอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ คาดว่าน่าจะคงเดิมนะ ตัวเลขแล้วก็นโยบายต่างๆ แล้วก็ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครเทรดน้ำมันนะคะ สินค้าคงทนน้ำมันดิบนะคะ จะมีประกาศ ตัวเลขที่คาดการไว้อยู่ที่ 1.23 M นะคะ 1 ล้านบาร์เรลเนาะ ครั้งก่อนเนี่ยตัวเลขติดลบก็คือ คลังน้ำมันดิบอาจจะน้อยลงแต่วันนี้ตัวเลขคาดการอยู่ที่ 1 ล้านกว่าสำหรับข่าวน้ำมันนะคะ เดี๋ยว ขอเชิญคุณหนุ่มต่อได้เลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณมิ้วนะครับ ที่ <coughs> ส่งต่อเรื่องของข่าวน้ำมันเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ข่าวน้ำมันนอกจากประกาศสินค้า นอกจากประกาศ ตัวปริมาณของน้ำมันดิบคงคลังนะครับ ยังมีประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นประกาศจาก API นะครับ ประกาศออกมาว่า ตัวน้ำมันดิบ <coughs> นะครับ มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ 4.5 ล้านนะครับ แล้วก็ crushing เนี่ยจะเป็นน้ำมันที่ถูกเก็บไว้ที่เมือง Cushing โอคลาโฮมานะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเทรดน้ำมัน หรือว่า WTI หรือว่าน้ำมันในอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็แก๊สโซลีนนะครับ มีจำนวน เพิ่มขึ้นถึง 2.2 ล้านบาร์เรลนะครับ แล้วก็ตัว distillate จะเป็นการกลั่นน้ำมันนะครับ อัตราการกลั่นน้ำมันลดลง 5 ล้านนะครับผม เสร็จแล้วต่อมานะครับ เดี๋ยว ย้อนกลับมาก่อนนะครับ ข่าวนี้นะครับส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับ ปรับตัวร่วงลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาน้ำมันกันหลังจาก พูดข่าวนี้จบนะ ข่าวนี้มาจาก InfoQuest นะครับ บอกว่าพายุซีต้านะครับทำให้แหล่งการผลิต น้ำมันในอ่าวเม็กซิโกนะครับหยุดไปแล้ว 16% นะครับ แล้วก็อพยพคนหนีนะครับ จากสถานีการผลิต 10 แห่งนะครับ จากทั้งหมด 543 แห่งนั่นเองนะครับ นี่ก็ มันก็จะตีกันกับ ราคา ตัวปริมาณน้ำมันดิบคงคลังแล้วก็ปริมาณน้ำมันดิบที่ API ประกาศออกมานะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างตีกันอยู่เพราะว่า supply น้ำมันหายไปนะครับ 16% แต่ว่ายังมีน้ำมันดิบคงคลังที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น2ข่าวนี้จะขัดแย้งกันไปในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดูนะครับกราฟนะครับ ตัวทั้งตัว Brent แล้วก็ตัว WTI นะครับยังอยู่ในเชิงลบอยู่นะครับถึงแม้ว่าเปิดมาวันอังคารนะครับเปิดมาวันอังคารจะดีดกลับตัวขึ้นไปเหมือนว่าจะอยู่ในกรอบได้นะแต่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า false breakout นะครับราคา วกกลับตัวลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่ 38.7 นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะกดเข้าออเดอร์นะแนะนำให้ราคาร่วงลงมา break out low นี้ก่อนนะครับประมาณ 38.4 นะครับ 38.4 เนี่ยค่อนข้างไกลนะครับทำไมถึงไกลเพราะว่า1วันของน้ำมันนะครับจะวิ่งอยู่ประมาณ90เซนนะครับ90เซนถ้าหากว่าราคาวันนี้ราคามันวิ่งมาแล้ว30เซนแล้ว ราคา กำลังลงมาจากเปิด วันนี้นะครับลงมาแล้ว30เซนแล้วก็จะลงมาแตะโลนะครับก็คือจะคิดเป็น50เซนใช่ไหมครับก็ จะเหลือระยะวิ่งอีกไม่เยอะครับอีกประมาณ40เซนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าวันนี้น้ำมันลงมาแตะโลหรือว่า break low ช้านะครับก็ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณ follow นะครับก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งกดในทันทีนะครับให้ดู volume ณตอนนั้นก่อนนะครับ volume ณตอนที่มันอยู่ที่ low นะครับ ถ้าหากว่า volume ตอนที่มันอยู่ที่ low มันเยอะมากพอนะครับหรือว่าพอมันแตะ low ประมาณ3 ทุ่ม ประมาณ3ราวๆ3 ทุ่มที่ข่าวประกาศ ปริมาณน้ำมัน คงคลังออกเนี่ยอันนี้ก็สามารถกดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันลงมาแตะช้ากว่านั้นนะครับประกาศออกมาแล้วก็ เพิ่งจะประกาศออกมาแล้วแล้วก็มีต้องรอระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งถึงขึ้นมาแตะผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดนะครับให้ไปกด ในจังหวะอื่นนะครับเพราะว่า พอใกล้หมดวันแล้ววอลุ่มการซื้อขายก็จะหายไปนะครับมันมีโอกาสที่ แนวรับตรงนี้จะรับได้แล้วก็มีโอกาสจะเด้งขึ้นมานะครับเราสามารถ รอซ้ำจังหวะ2หรือซ้ำดาบ2แถวๆนี้ได้นะครับ อันนี้คือน้ำมันนะครับ ต่อมาเป็นทองครับ ราคาทองตอนนี้คือ sideway ชัดเจนนะครับเมื่อวาน sideway อยู่แถวๆ 1,910นะครับจนถึง 1,900 พอดีนะครับแถวๆนี้นะครับแล้วก็ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ เปิดมาช่วงเช้าก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับ เส้นประสีขาวนี่เป็นเส้นแบ่งวันนะครับจะเห็นว่านี่เป็น sideway นะ sideway อยู่ราวๆ10 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ ใครที่มองหาจังหวะเทรดภายในวันอยู่นะครับ ก็ผมก็แนะนำให้เทรดภายในกรอบนะครับ โดยที่ตั้ง stop loss ไว้นะครับ ไม่เกินนะครับ 1,910 นะครับ ถ้าหากว่าใครจะ sell นะครับ คนที่จะ buy นะครับ ผมแนะนำให้ตั้ง stop loss ไม่เกิน 1,897 นะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าราคาลงมาทดสอบแล้ว จากที่ผมติดตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นราคาเป็นแนวที่ราคาลงมาทีไรแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปทุกทีนะครับ ตรงนี้ราคาอยู่ตรงกลางนะครับ 1,905 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะเทรดแนะนำให้ราคาเบี่ยงไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นมาก่อนอยู่แถวๆราวๆ 1,908 1,909 คุณสามารถ short sell ลงมาได้นะครับ ถ้าเกิดราคาลงมาข้างล่างนะครับราวๆ 1,900 พอดีเนี่ยสามารถกด buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเรามองจังหวะเล่นในกรอบนะครับ แล้วก็ช่วง สัปดาห์นี้หรือว่าวันนี้นะครับ วันนี้ไม่มีข่าวเกี่ยวกับอเมริกาเลยนะครับ มีช่วงค่ำมีแค่ข่าวของแคนาดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ทองก็อาจจะยังไม่วิ่งอาจจะวิ่งเหมือนช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ต่อมาเป็นคู่ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับยูโรเทียบดอลลาร์จะเห็นว่าเป็นรูปเดิมเลยนะครับ ก็คือ เมื่อวานผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ว่ายังไงก็น่าจะต้องลงแล้วก็ หากว่าเราจะกด sell นะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆราคาประมาณ 1.11746 นะครับ แถวๆนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ต้องรอให้ราคาตัด trend line ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มีบอกไปด้วยนะครับ เมื่อวานว่าถ้าเกิดว่าจะเทรดนะครับ จะต้องรอให้ราคา breakout ลงมาแล้วเราถึงกด sell นะครับ จังหวะที่ราคา breakout ลงมาเมื่อวานคือดึกมากนะครับ ประมาณ ราวๆ ทุ่มกว่าๆหรือ2ทุ่มหรือ3ทุ่มผมจำไม่ได้ครับราวๆเนี้ยหลังจากที่ตลาดอเมริกาเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ ผมกดออเดอร์ไปแล้วถูกลากขึ้นมาก่อนนะครับ ถูกลากขึ้นมาก่อนค่อนข้างไกลเลยราวๆ30 pip นะครับ ก่อนที่จะมีข่าวในเรื่องของฝรั่งเศสที่จะล็อกดาวน์นะครับ กดดันให้ราคาของ กดดันให้ค่าเงินของยุโรปนะครับ อ่อนค่าลงมาแล้วก็สามารถทำกำไรได้ในช่วงเช้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ การวางแผนเทรดสำหรับวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดสังเกตนะครับ หลังจากที่ราคามันร่วงลงมาแล้วนะครับ มันเกิดการ sideway ขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ sideway แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าให้ผมมองนะให้ผมมองถ้าเกิดว่ายัง sideway แบบนี้อยู่จนถึงช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายที่ตลาดยุโรปเปิดนะครับ แล้วมันยังไม่ไปไหนเนี่ย ให้แนะนำให้รอกด breakout sell นะครับ ตรงนี้นะครับ ราคา 1770นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลนะฮะไม่ไกลตรงนี้ราวๆ10 pip นะครับ ต้องแต่ว่านะครับ ต้องให้ราคาปิดนะครับ ต่ำกว่า 1 1.1770 ลงไปก่อนนะครับ เราถึงจะกดออเดอร์ follow ตามลงไปได้นะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการ breakout แล้วน่าจะลงต่อคือราวๆบ่าย 3นะครับบ่าย3โมง4โมง5โมงราวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายโมงบ่าย2เนี่ย มันถูกตบลงไปก่อนเนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับ ราคาอาจจะมีการวกกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมให้ช่วงเวลาไว้นะครับ ถ้าหากว่าราคา breakout ลงมาช่วง บ่าย3โมง4โมง5โมงนะครับแถวนี้นะครับ สามารถ follow ตามได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดราคามันวกขึ้นไปก่อนโดยที่ไม่มีการ breakout ตัดลงมาเลยเนี่ย ก็ น่าจะไม่มีจังหวะแล้วนะครับ เพราะว่าไม่แนะนำให้กด buy นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่แนะนำให้กด buy เลยแนะนำให้รอแล้วก็เราอาจจะ ลากตัว Fibo นะครับ ลากตัว Fibo จับสวิงใดสวิงหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นสวิงนี้นะครับ หาจุดที่ราคาจะพักตัว แล้วก็กดออเดอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นจุดเดิมที่เรากด breakout มาเมื่อวานนะครับ ก็คือ Fibo 50นะครับ หรืออาจจะใช้สวิงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะใช้ตัว Fibo 50 หรือ Fibo 61.8 นะครับ ถ้าเกิดเราลากดีๆนะครับ มันจะซ้อนกัน นะครับ มันจะซ้อนกันเห็นไหมครับว่า Fibo ของสวิงเล็กกับสวิงใหญ่นะครับ 50 กับ 61.8 มันซ้อนทับกันพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะน่าจะมีนัยยะสำคัญมากพอให้เราจะ กดออเดอร์ได้นะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าเมื่อวานนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ถือออเดอร์ต่อนะครับ หนึ่งคือ ผมจับ Fibo ด้วยสวิงนี้เนาะแล้วก็ราคามันถึงราคาเป้าหมายของ Fibo แล้วนะครับ 161.8 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจับสวิงนี้นะครับ แล้วราคาเกิดการย่อตัวนะครับ เกิดการย่อตัวแบบนี้นะ ขึ้นมาถึง 50 จริงนะครับ แล้วลงนะครับ จุดที่ผมจะ take profit นะครับ ก็คือ 161.8%ข้างล่างนะครับ หรือ 1 1.1725 นะครับ กดจริงก็ราวๆ45 pip นะครับ 45 pip นะครับ ก็เป็นราคาหรือว่าเป็นระยะทางที่ ยูโรเทียบดอลลาร์สามารถวิ่งได้ใน1วันนะครับ เป็นเป้าหมายที่สมเหตุสมผลนะครับผม โอเคครับสำหรับ การวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์การวิเคราะห์ราคาประจำวันที่ 28 ครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ